ทำหนูทำไม สัมผัสสยอง ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เคยมีครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านเพื่อนในช่วงปิดเทอมทางภาคเหนือ ด้วยความที่บ้านเพื่อนอยู่บนดอยและใกล้น้ำตก ในบริเวณบ้านของมันจะมีเสียงน้ำตกดังคลอตลอดทั้งวัน ให้ความรู้สึกเหมือนได้ไปพักที่รีสอร์ทหรูๆที่ไหนสักแห่ง ถึงผมจะกล่าวชมบ้านมันไม่หยุดปากว่าทั้งสงบทั้งร่มรื่นมีหลายคนอยากมาพักที่แบบนี้ ก็ทำให้มันได้แต่กลั้นขำมาอยู่กับมาเที่ยวมันไม่เหมือนกันนะ มันมักจะบอกแบบนี้อยู่เสมอ ซึ่งก็จริงของมัน ที่บ้านมันไม่มีอินเทอร์เน็ต แม้แต่สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็มีแบบขาดขาดหายหาย บางครั้งต้องลงไปอยู่ตีนดอยถึงจะได้คุยทีหนึ่ง ซึ่งพอได้มาอยู่จริงๆ 2-3 วันแรกมันก็สนุกดีอยู่หรอก ได้ใช้มือถือถ่ายรูปเล่น ทั้งรูปน้ำตกต้นไม้นาขั้นบันไดไร่กระหล่ำปลีของบ้านเพื่อน แต่พออยู่นานวันเข้ามันก็เริ่มเบื่อ เพราะรูปที่ถ่ายเอาไว้จะอัพไปอวดคนอื่นๆลงโซเชียลก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีเน็ต กว่าจะได้ลงไปตีนดอยก็อีกหลายวัน ในขณะที่ผมกำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการเดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆสายตาของผมก็ไปสะดุดเข้ากับรถบรรทุกโบราณหัวแตงโม มันเป็นรถบรรทุกที่มีหน้ายื่นโค้งออกมาเหมือนกับผลแตงโมจึงถูกเรียกแบบนั้น ซึ่งผมเคยเห็นแต่ในภาพถ่าย แต่ตอนนี้มันถูกจอดทิ้งเอาไว้ห่างจากตัวบ้านที่ผมพักอยู่ออกไปไกลพอดู สภาพของมันทั้งเก่าทั้งโทรมสนิมจับไปทั้งคัน แต่บริเวณล้อยางกลับดูไม่มีรอยสึกเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งาน ซื้อมาแล้วก็มาจอดทิ้งไว้ให้เก่าอยู่แบบนั้น จนต้นหญ้าเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด ผมเลยถ่ายเอาไว้หลายภาพก่อนที่จะไปถามเพื่อนว่า มีรถแบบนี้ทำไมไม่เคยเห็นเอามาบอก นี่มันของหายากเลยนะ มึงชอบรถคันนั้นเหรอ รอดึกๆสิเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าทำไมรถมันถึงถูกจอดทิ้งเอาไว้แบบนั้น เพื่อนของผมมันพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ผมก็เลยได้แต่ตอบเออเออกับมันไป หลังจากนั้นผมก็เดินดูรอบๆรถบรรทุกโบราณ แล้วถ่ายรูปเพิ่มเติมอีกสักพัก ก่อนที่จะไปเล่นน้ำตกโดยไม่สนใจรถคันนั้นอีก ตื่นตื่นเฮ้ยตื่นดิวะ ในช่วงกลางดึกคืนนั้น เพื่อนมันปลุกผมที่กำลังหลับสบายท่ามกลางเสียงกล่อมนอนของน้ำตก อะไรวะปลุกกูทำไมเนี่ย ผมงัวเงียตอบพร้อมกับเอามือขยี้ตา ที่กูบอกว่าดึกๆให้ไปดูรถอีกทีไง ป่ะเดี๋ยวไปดูกับกู มันดึงแขนผมลุกจากที่นอน ในระหว่างที่พวกเรากำลังเดินไปกัน มันก็เล่าเรื่องของรถบรรทุกคันนั้นให้ผมฟัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนตั้งแต่ก่อนเพื่อนผมจะเกิด ลุงชมเป็นลุงของเพื่อนผมเอง แกเป็นคนที่ออกจะมีนิสัยไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวไม่เอาการเอางานเท่าไหร่ ชนิดที่ว่าการงานไม่เอาแต่เรื่องเมาไม่ขาด นอกจากจะไม่ทำการทำงานแล้วก็มักจะคลุกอยู่กับพวกเพื่อนขี้เมาของแกเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่ง ปู่ย่าก็ยื่นคำขาดกับลุงชมว่า ถ้าแกยังเอาแต่เมาแล้วไม่ทำอะไรเลยแบบนี้จะไล่ออกจากบ้าน แต่ถ้าอยากทำงานแล้วเลิกเหล้าได้ก็จะออกรถให้เอาไว้ทำมาหากิน ให้รับกะหล่ำปลีของที่บ้านและของเพื่อนบ้านไปขายที่ตลาดในเมือง ด้วยความที่ลุงชมแกเลือกไม่ได้ สุดท้ายก็เลยจำใจยอม ปู่กับย่าออกรถบรรทุกหัวแตงโมให้แกคันหนึ่ง ซึ่งก็คือคันที่จอดอยู่ที่ป่าใกล้บ้านเพื่อนผมนั่นแหละ โดยแกทำงานขับรถบรรทุกกะหล่ำปลีลงไปขายให้กับแม่ค้าในตลาดที่อยู่ในเมือง หลังจากที่แกเริ่มขับรถไปส่งกะหล่ำปลีได้ไม่กี่วัน ในค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตก ความมืดโรยตัวลงมาคลุมท้องฟ้าไว้ทั้งผืน ไอเย็นฉ่ำจับไปทั่วบริเวณ เส้นทางในสมัยนั้นรถยังมีไม่มาก ไม่มีไฟข้างทางที่จะทำให้มองเห็นอะไรได้สะดวก ทำให้สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟที่สาดส่องออกไปจากหน้ารถที่กำลังขับอยู่เพียงเท่านั้น ด้วยความที่มีนิสัยติดเหล้าของแกแก้ไม่หาย แกขับรถไปก็แอบจิบเหล้าขาวที่แบ่งใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลังไปด้วย ลุงชมแกขับไปก็จิบไปตลอดทาง ด้วยบรรยากาศฝนตกพรำๆท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นข้างทาง กว่าจะรู้ตัว ลุงชมก็ดื่มเข้าไปเกือบหมดขวด ทำเอาใบหน้าแดงก่ำตาพร่ามัวเบลอไปกับบรรยากาศฝนตก ซึ่งตอนนั้นที่ริมทางมีเด็กสาววัยรุ่นกำลังปั่นจักรยานอยู่ท่ามกลางสายฝน ขาเล็กๆของเธอปั่นซอยจนโครงไปมา ดูท่าทางจะรีบกลับบ้านเพราะขี่จักรยานฝ่าสายฝนที่กำลังเริ่มตกหนัก ด้วยความเมาบวกกับนิสัยอยากแกล้งของลุง ลุงชมเลยขับเข้าไปใกล้หวังจะเร่งความเร็วตอนที่จักรยานปั่นไปใกล้ถนนที่เป็นแอ่งน้ำเพื่อที่แกจะได้ขับแซงไปตอนนั้นแล้วให้น้ำโคลนสาดกระเด็นใส่ แต่ด้วยความที่แกเมามากเกินไปจนควบคุมพวงมาลัยได้ไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็น จากที่คิดว่าจะแกล้งให้น้ำโคลนกระเด็นใส่ กลายเป็นว่า แกไปเฉี่ยวโดนแขนของเด็กคนนั้น ทำให้รถจักรยานเสียหลักลื่นไถลหายไปข้างทาง พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็ทำให้ลุงชมถึงกับส่างเมา แกจอดรถแล้วเดินออกมาสำรวจข้างตัวรถ บนตัวรถบรรทุกไม่มีรอยสีถลอกบุบหรือครูดโดนอะไรทั้งนั้น คงเพราะไปเฉี่ยวบริเวณแขนที่เป็นเนื้อเลยไม่เหลือร่องรอยเอาไว้ ใจหนึ่งแกก็อยากจะไปดูเด็กกับจักรยานที่ถลายหายเข้าไปข้างทาง แต่อีกใจก็คิดว่าถ้าเข้าไปแล้วเด็กจำหน้าได้แกจะโดนคดี ถ้าหนีไปตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีรอยชนก็ไม่มีหลักฐาน เสียงของเด็กคนนั้นร้องดังแว่วออกมาจากป่าข้างทาง ลุงชมรีบกลับขึ้นรถเหยียบคันเร่งแล้วขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้เด็กกับจักรยานถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้น ด้วยความกลัวที่จะมีคนเห็นกลัวจะมีใครจับได้ ฝนตกหนักแบบนี้เด็กนั่นไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้หรอกว่าแกเป็นคนเฉี่ยว เด็กมันไม่ได้มองมันไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่า รถอะไรที่เฉี่ยวมัน แค่ทำทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องปกติแบบที่เคยทำ ก็เพียงพอแล้ว แกพยายามพูดกับตัวเองอย่างนั้น หลายวันต่อมา ลุงชมต้องลงจากดอยไปส่งกะหล่ำปลีที่ตลาดในเมืองอีก ซึ่งแกต้องขับผ่านเส้นทางเดิม ภาพเหตุการณ์ตอนที่เฉี่ยวเด็กคนนั้นมันย้อนกลับเข้ามาในหัว จนทำให้จิตใจไม่สงบ พอขับมาถึงจุดที่เกิดเหตุ ลุงแกก็ชะลอความเร็ว แล้วมองชะโงกผ่านกระจกไปตรงข้างทางที่เด็กกับจักรยานไถลเข้าไป ด้วยความที่ป่าข้างทางมีพุ่มไม้ค่อนข้างหนาทึบ เลยทำให้แกมองเห็นแค่เศษใบไม้กับกิ่งไม้ที่หักแห้งอยู่ตรงนั้น พอมีรถหลังขับตามมาก็กลัวว่าจะมีพิรุธ แกก็เลยขับต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์หลังจากเหตุการณ์เฉี่ยวชน เมื่อไปส่งกะหล่ำปลีที่ตลาดแกก็เห็นใบหน้าของเด็กหญิงคนนั้นติดโชว์อยู่เต็มไปหมด เพราะที่ตลาดมีการติดประกาศตามหาเด็กหาย ลุงชมไม่กล้าที่จะมองใบประกาศตามหานั้นเลย เพราะทุกครั้งที่มองดูภาพใบหน้าบนแผ่นติดประกาศ มันก็เหมือนกับว่า ภาพของเด็กกำลังจ้องมองกลับมาหาแก จนความรู้สึกผิดมันกลืนกินอยู่ในจิตใจ ชนเครียดกินเหล้า ชนเครียดกินเหล้า ยิ่งแกเครียดแกก็ยิ่งกินเหล้าหนักมากขึ้นกว่าเดิม ถัดมาอีกไม่กี่วัน ลุงชมก็ไปส่งกะหล่ำปลีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หลังจะไปส่งกะหล่ำปลีที่ตลาดเสร็จก็ได้ยินคนในตลาดพูดกันว่า เจอตัวเด็กคนที่หายไปแล้ว เพราะคนแถวนั้นได้กลิ่นเน่าเลยเดินเข้าไปดู ร่างของเธอนอนสิ้นใจอยู่ที่ข้างทาง โดยมีพุ่มไม้บังสายตาคนที่ผ่านไปมา เลยทำให้ไม่มีใครเห็น สภาพศพเน่าดำคล้ำบวมอืด ขาทั้งสองข้างหักจนเธอขยับปีนออกมาไม่ได้ และมีกิ่งไม้อันหนึ่งแทงเสียบทะลุเข้าไปในช่องท้องเสียเลือดจากแผลที่ท้องจนเสียชีวิต ด้วยความที่ช่วงนั้นฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน เสียงฝนตกคงจะดังกลบเสียงร้องของเธอจนหมด เลยไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอ เธอหมดลมหายใจไปอย่างโดดเดี่ยวและทรมาน ความรู้สึกผิดแล่นแปรเข้าเกาะกุมจิตใจของลุงชม ถ้าหากวันนั้นแกไม่อยากคิดแกล้งเด็กคนนั้นก็คงไม่เป็นแบบนี้ หรือถ้าตอนนั้นแกลงไปช่วยเด็กก็อาจจะรอดไม่ต้องมาตายแบบนี้ ฟ้าเริ่มมืดจนเข้าสู่ช่วงพลบค่ำระหว่างทางกลับบ้าน ลุงชมขับรถกลับด้วยความหดหู่ จนกระทั่งจู่ๆก็มีรถเสียกลางทางในยุคที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบนั้น ถ้าไม่มีอุปกรณ์ซ่อมเอง หรือรอให้รถที่ผ่านไปผ่านมาช่วยเหลือ ก็มีแต่ต้องเดินออกไปหาช่าง หรือขอให้คนแถวนั้นช่วยเหลือ ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีที่มีบ้านใกล้ๆแถวนั้นเปิดไฟสว่างอยู่ เหมือนกับมีงานอะไรบางอย่าง ลุงชมเลยเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนในงาน พอเข้าไปขอความช่วยเหลือ เจ้าภาพที่นั่นก็จัดแจงช่วยแกเป็นอย่างดี ลุงชมเห็นว่างานที่จัดขึ้นนั้นเป็นงานศพ รูปที่ตั้งหน้าศพเป็นรูปเดียวกันกับที่ติดประกาศตามหาเด็กหายในตลาด รูปภาพคนที่ถูกลุงชมเฉี่ยวจนตกข้างทางเสียชีวิต พอรู้แบบนั้นขนหัวของแกก็ลุกชัน ภาพใบหน้าของเด็กเหมือนจับจ้องมาที่แก แบบเดียวกันกับภาพติดประกาศตามหาเด็กหาย ซึ่งพ่อของเด็กที่ตายเป็นคนอาสาไปช่วยแกซ่อมรถ คนเป็นพ่อเดินออกไปด้วยน้ำตานองหน้าพร้อมกับกล่องเครื่องมือ โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังช่วยซ่อมรถให้กับคนที่ฆ่าลูกสาวของตัวเอง ลูกสาวคนเดียวของผม ถ้าผมรู้ว่าใครเป็นคนทำนะ ผมจะไปฆ่ามัน พ่อของเด็กพูดออกมาอย่างเดือดดาลทั้งน้ำตา ในขณะที่เขาซ่อมรถให้ลุงชมอยู่ จนซ่อมเสร็จลุงชมได้แค่กล่าวขอบคุณ แล้วรีบขับออกมาจากที่นั่น เขาไม่กล้าพูดออกไปแม้แต่คำขอโทษ เพราะกลัวจะถูกจับได้ว่าเขาเป็นคนทำให้เด็กตาย ค่ำคืนนั้นดูมืดกว่าทุกคืน เงาไม้ใหญ่ข้างทางทั้งสองข้างทอดเงาลงบนถนน พระจันทร์ถูกเมฆบังจนฟ้ามืดมิด แสงไฟจากหน้ารถเป็นสิ่งเดียวที่ส่องสว่างในตอนนั้น แล้วในตอนนั้นเอง ลุงชมก็ได้ยินเสียงล้อจักรยานดังไม่เป็นจังหวะ เสียงของมันดังเอียดอาดเพราะล้อที่บิดเบี้ยว มันดังแว่วมาข้างหน้าต่างของคนขับ พอหันไปมองก็เห็นว่า มีร่างเน่าบวมอืดดำคล้ำกำลังปั่นจักรยานที่ล้อบิดเบี้ยวด้วยขาสองข้างที่หักพับตามแกมา
ทำหนูทำไม ลุงทำหนูทำไม
เสียงนั้นเยือกเย็นจับเข้าไปในห้วงความรู้สึก ลุงชมรีบเหยียบคันเร่งพยายามที่จะหนี แต่เด็กสาวคนนั้นก็ปั่นจักรยานตามมาติดๆตามมาติดๆตามมาจนถึงบ้าน ไม่ว่าแกจะพยายามหนียังไงก็หนีไม่พ้น
ทำหนูทำไม ลุงทำหนูทำไม
ลุงชมจอดรถห่างออกไปจากตัวบ้าน ส่วนเด็กสาวยังคงปั่นจักรยานอยู่รอบๆจนลุงไม่สามารถลงจากรถได้ แกนั่งเขียนจดหมายสารภาพความผิดทั้งหมดที่แกทำไว้ แล้วหยิบขวดยาฆ่าแมลงที่เอาไว้ฉีดกะหล่ำปลียกซดเข้าไปทั้งขวด ในตอนเช้าปู่กับย่าก็มาพบศพของลุงชมกับจดหมายลาตายอยู่ใกล้ๆกันภายในรถ พอเพื่อนเล่าจบผมก็หัวเราะ ไอ้บ้ามึงเล่าอะไรให้กูฟังเนี่ย ปลุกกูมาเพื่อเล่าเรื่องผีเนี่ยนะ ผมกลั้นขำ ในขณะที่มันเดินจูงมือผมไปแอบหลังต้นไม้ใหญ่ห่างจากรถบรรทุกคันนั้น มึงฟังดูสิ มันทำท่าจูบปากให้ผมเงียบ ท่ามกลางเสียงน้ำตกที่ดังอยู่ตลอดทั้งคืน ผมได้ยินเสียงล้อรถจักรยานดังแว่วมาจากทางรถบรรทุก เสียงล้อรถจักรยานล้อเบียวๆที่ดังไม่เป็นจังหวะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นอะไรเลย แต่เสียงที่ได้ยินก็ทำเอาผมขนลุก และเชื่อแล้วว่า เรื่องที่ผมเล่ามา คงไม่ใช่เรื่องโกหก หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง